ประโยชน์ล้ำค่าคือการรู้จักพระเยซู เมื่อรู้จักพระเยซูรู้จักรู้ใจพระเยซูแล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรามีสันติสุขและเป็นผู้ประกาศข่าวดีคือทำให้คนในครอบครัว มีสันติสุขทำให้เพื่อนๆมีสันติสุขรู้จักแพร่ธรรมรู้จักประกาศข่าวดีทำให้คนอยู่ใกล้เรามีสันติสุขในชีวิตมากขึ้นครับ
สำหรับผู้ที่เรียนจบ 3 ปีเนี่ยก็จะได้รับความรู้ต่างๆนะคะในหมวดเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะคะแล้วก็เรื่องความเชื่อ ด้านพิธีกรรม แล้วก็ศีลศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ซิสเตอร์ก็จะนำความรู้ที่ได้รับนี้นะคะไปต่อยอดให้กับบรรดาเด็กๆและเยาวชนหรือว่าคริสตชนที่ซิสเตอร์ทำงานในสังฆมณฑลหรือในเขตวัดที่ซิสเตอร์ทำงานด้วย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในสัปดาห์นี้เราสมโภชพระตรีเอกภาพ ในบทพระวรสารเองนะครับพระเยซูเจ้านั้นได้มอบพันธกิจให้กับศิษย์ของพระองค์ และพันธกิจนี้ก็คือการไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำพิธีล้างให้กับพวกเขาเหล่านั้นในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต ให้พวกเขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกอย่างของพระองค์ และพระเยซูเจ้านั้นก็ยังยืนยันนะครับกับบรรดาสานุศิษย์ของพระองค์ว่าพระองค์จะอยู่กับพวกเขาไปจนสิ้นพิภพ เราเห็นนะครับการล้างที่มีองค์พระบิดาพระบุตรพระจิตเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นแล้วภาพของพระตรีเอกภาพนี้เป็นการขับเคลื่อนพันธกิจอย่างแท้จริง พระตรีเอกภาพคือภาพของการเป็นหนึ่งเดียวกันการร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ร่วมกันแสดงออกถึงความรักที่มีต่อมนุษยชาติแม้ว่าพระบิดาพระบุตรและพระจิตจะมีบทบาทที่แตกต่างกันแต่ทั้งสามบุคคลก็ทำงานร่วมกันอย่างดีในการทำให้เรานั้นได้รับความรักความเมตตาจากพระองค์ ภาพของพระตรีเอกภาพยังเป็นบทเรียนอันล้ำค่าในเรื่องราวของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับพวกเราทุกๆคนผู้ซึ่งเดินทางร่วมกันบนโลกใบนี้ หากมองดูในความเป็นจริง บ้านใด ชุมชนใด สังคมหรือประเทศชาติใด ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความแตกแยก เต็มไปด้วยปัญหา ก็ไม่สามารถที่จะเดินร่วมทางอย่างมีความสุขด้วยกันได้ ไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นได้เลย หรืออาจจะเกิดได้แต่ก็น้อยมากนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามองดูบ้านใด ชุมชนใด สังคมหรือประเทศชาติใด ที่เต็มไปด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ณ ที่แห่งนั้นก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามต่างๆ ได้เยอะแยะมากมาย วันนี้ขอให้ภาพของพระตรีเอกภาพ ช่วยให้เรานั้นได้มองเห็นคุณค่าของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากยิ่งขึ้น และให้เรานั้นได้ช่วยกันนะครับที่จะส่งเสริมให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้ ได้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของพวกเราในการเดินร่วมทางของพวกเราร่วมกัน เราเห็นภาพของสงคราม การทำร้ายทำลายกัน ความขัดแย้งต่างๆ นานาทั่วทุกมุมโลก เราเห็นได้จากสื่อต่างๆ ในแทบทุกวันนะครับที่นำเสนอออกมา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะช่วยให้ลดนะครับในเรื่องของความขัดแย้ง ในเรื่องของการทำร้ายทำลายกัน หรือแม้แต่สงคราม นั่นก็คือการมีจิตใจของความรักและการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะสิ่งนี้เองถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมาก ที่จะทำให้การเดินทางร่วมกันของมนุษยชาตินั้น มุ่งไปสู่ความดีงามอันยิ่งใหญ่ เรามาร่วมกันนะครับในวันสมโภชพระตรีเอกภาพ ก็ขอให้พระบิดา พระบุตรและพระจิตนั้น ได้เสริมพลังให้กับหัวใจของพวกเรา ให้เรามีความกล้าหาญที่จะยืนหยัดยืนยันถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และภาพของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในทุกๆมิติของชีวิตเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
นี่เป็นภาพแรกของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในเมืองเวโรนา เมืองที่เป็นแรงบันดาลใจในหนังสือโรมิโอและจูเลียต พระองค์ทรงถูกล้อมรอบด้วยบรรดาซิสเตอร์ที่ร่วมต้อนรับด้วยความยินดี เมื่อได้พบกับสมเด็จพระสันตะปาปา เมื่อพระองค์ตรัสข้อความแรกกับพวกเขา พ่ออยากจะเริ่มต้นการทักทายกับบรรดาสตรีเหล่านี้
Io ho voluto incominciare
ซึ่งเป็นซิสเตอร์ที่ต้องอยู่ในเขตพรต
salutando queste donne
พวกลูกเห็นหรือไม่ว่าพวกเธอเหล่า
che sono le monache di chiusura.
นี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะ ในอารามที่มีการปิดกั้นจาก
Avete visto come erano?
โลกภายนอก
Tutte così?
ก็ไม่มีการสูญเสียความ สุข
Perché nella chiusura, nella clausura,
ต่างเต็มไปด้วยความยินดี และพวกเธอเหล่านี้เป็นคนดี
non si perde la gioia, c'è la gioia.
พวกเธอไม่เคย นินทา
E sono brave,
ไม่เคย ไม่เคยเลย
Mai
พวกเธอเป็นคน
fanno chiacchiericcio, mai, mai, mai.
ดี ขอบคุณซิสเตอร์ทุกท่าน
Sono brave.
การพบปะกันระหว่างบรรดาพระสงฆ์และนักบวชมีขึ้นในมหาวิหารนักบุญเซโน สถานที่ซึ่งเก็บบรรดาพระธาตุของนักบุญอุปถัมภ์แห่งเมืองเวโรนา ในครั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสวดภาวนาต่อหน้าพระธาตุเหล่านี้ เชคสเปียร์ได้เลือกวัดแห่งนี้ให้เป็นฉากที่ตัวละครหลักถูกฝังตามบทละคร นอกเหนือจากเชคสเปียร์แล้ว สมเด็จพระสันตะปาปายังตรัสถึงอิทธิพลของเมืองเวโรนาที่มีต่อนักเขียนวรรณกรรมท่านอื่นๆอีกด้วย เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราได้อยู่ในมหาวิหารสไตล์โรมาเนสแห่งนี้
È bello trovarci in questa basilica romanica,
ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิหารที่สวย
una tra le più belle d'Italia,
ที่สุดในอิตาลี ที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกวีอย่างดันเต้และกาดู
che ha ispirato anche poeti come Dante
ซีด้วยเช่นกัน
e Carducci.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเตือนบรรดาผู้เข้าเฝ้าว่ากระแสเรียกทางศาสนาไม่ได้เรียบง่าย ดังหนทางที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบเท่านั้น แต่ยังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ต้องต่อต้านการผจญ หลายครั้งที่เราลืมสิ่ง
Quante volte
นี้
dimentichiamo questo.
เมื่อเราเริ่มเดินบนเส้นทาง นี้
A nessuno di noi quando abbiamo cominciato questa strada
ไม่มี ใครได้รับแจ้ง จากพระเจ้าว่าทุก สิ่งจะสวยงามและสบายใจ
il Signore ci ha detto che tutto sarebbe bello e confortante.
ไม่ ชีวิตคือความสุข
No,
มีช่วงเวลาแห่งความยินดี
la vita
แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่มีความ มืดมนอีกด้วย
è di gioia, di momenti di gioia, ma anche dei momenti
ความยืดหยุ่น ความสามารถ ความกล้าหาญที่จะก้าวต่อไป
bui. Resistere,
รวมถึงความกล้าที่จะอดทน
la capacità il coraggio di andare avanti e il coraggio di resistere.
ในช่วงท้ายของการเข้าเฝ้า มีการมอบของขวัญแด่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส รวมถึงใบล้างบาปของคุณพ่อโรมาโน กวาดินี พระสงฆ์และนักปราชญ์ที่กำเนิดที่เมืองเวโรนา ซึ่งต่อมาอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี คุณพ่อโรมาโนยังเป็นหนึ่งในนักเขียนคนโปรดของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสอีกด้วย บรรยากาศในสนามกีฬาเบนเตโกติ ในเมืองเวโรนาเต็มไปด้วยเสียงเพลงและการแสดงจากเยาวชน ในขณะที่ผู้คนหลายพันคนที่มาเข้าเฝ้า ต่างรอคอยการเสด็จมาถึงของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ในบทเทศน์ของพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงละทิ้งบทเทศน์ที่เตรียมไว้ และตรัสอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอำนาจของพระจิตเจ้าแทน พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าทุกคนต้องเต็มใจรับพระจิตเจ้าและการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าพวกเขาจะอายุเท่าไหร่ หรือมีสถานการณ์ชีวิตอย่างไรก็ตาม พ่ออายุ 90 ปี
Padre, io ho 90 anni, già non posso cambiare.
และพ่อก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว แต่ว่าชีวิตพวก
Ma
ลูกยังเหลืออีกกี่วัน
quanti giorni di vita ti mancano?
พ่อไม่รู้
Non so. Con un solo giorno lo spirito ti può cambiare la vita,
แต่เพียงวันเดียววิญญาณก็สามารถ เปลี่ยนชีวิต
ti può cambiare il cuore.
สามารถ เปลี่ยน วิญญาณของลูกได้
Lo spirito prima di tutto è quello che ci cambia la vita.
ป ระการแรก วิญญาณคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
Avete capito questo?
ลูกเข้าใจใช่ไหม ใช่แล้ว พิธีบูชาขอบพระคุณในครั้งนี้ คือสถานที่เสด็จเยือนสุดท้ายของสมเด็จพระสันตะปาปาสำหรับการออกเดินทาง1วันเพื่อไปยังเมืองทางตอนเหนือของอิตาลี โดยหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงบินโดยเฮลิคอปเตอร์เพื่อกลับไปยังเมืองอันเป็นนิรันดร์
หลักสูตรของการสอนเนี่ยที่วิทยาลัยแสงธรรมเพราะถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญมากเกิน 50 ปีแล้วนะครับที่เราพัฒนามามีหลักสูตรของคริสตศาสตร์นอกนั้นแล้วเนี่ยในปีการศึกษาใหม่เนี่ยทางรัฐบาลก็รับรองขอให้เปลี่ยนเป็นศึกษาศาสตร์เพื่อจะได้ รู้อยู่ในแวดวงของการศึกษานะครับหลักสูตรนี้วิทยาลัยแสงธรรม มี หลักสูตร2หลักสูตรคือหลักสูตร4 ปีเป็นปริญญาตรีนะครับตั้งแต่ปีคศ 2000 แล้วนะครับ หรือว่าพุทธศักราช 2543 4 ปีมีมาตั้งแต่ก็ 24 รุ่นแล้ว แต่ว่าหลักสูตรที่ศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมหรือว่าศูนย์อบรมการแพร่ธรรมชื่อเดิมแห่งประเทศไทยคือระดับชาติเนี่ยมีหลักสูตรเมื่อก่อนเคยมีหลักสูตร2 ปีปัจจุบันนี้พอมีแสงธรรมแล้วก็ 24 ปีเราก็ไม่ต้องใช้หลักสูตร2 ปีแต่ว่าหลักสูตรภาคฤดูร้อนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นแต่ว่า 6 อาทิตย์ในแต่ละภาคฤดูร้อนเนี่ย3ฤดูร้อนเนี่ยก็ยาวเหมือนกันยิ่งในช่วงนี้อากาศร้อนแต่เราก็พยายามที่สำคัญก็คือ มีหลักสูตรเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีของบรรดาครูบุคคลเป้าหมายก็คือบรรดาครูที่อยู่ในระบบโรงเรียนเนี่ยนะครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสื่อสารสังคมมันกว้างไกลเพราะฉะนั้นครูต้องเข้าใจกระบวนการสอนไม่ใช่ครูในระบบโรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่ว่าแม้แต่ ในตามหมู่บ้านบนดอยเราก็ต้องเข้าใจจิตวิทยา แล้วก็ลักษณะวิธีการสอนเพื่อทำให้เยาวชนเขารู้สึกว่าเราไม่ได้ล้าหลังยิ่งยุคนี้มียุค AI ต้องเข้าใจเพราะก็พยายามจะปรับหลักสูตรทำให้หลักสูตรเนี่ยมันสัมผัสชีวิตเป็นพิเศษบรรดาเยาวชนแต่ว่ากระบวนการสอนคริสตศาสนธรรมเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ในระบบโรงเรียนหรือว่า สอนคำสอนเด็กๆเท่านั้นผู้ใหญ่จะกลับ สนใจมาแล้วก็ความพร้อมของที่วัดจะพร้อมไหมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการจัดระบบเหมือนอย่างที่บางวัดเนี่ยนะครับวัดอัสสัมชัญกรุงเทพวัดเซนต์หลุยส์วัดเซนต์จอห์นเนี่ยพ่อก็ติดตามวัดนบุญเปโตรมีหลายวัดมากประมาณ20กว่าวัดในสังฆมณฑลอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเราก็ให้โอกาสเพราะว่ามีอยู่คำหนึ่งคือ RCIA เนี่ย กระบวนการต้อนรับผู้ใหญ่เข้าเป็นคริสตชนเนี่ย เดี๋ยวนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่าไม่ใช่ครูคำสอนหรือพระสงฆ์พูดคนเดียว ศาสนาคริสต์คาทอลิกเราน่าจะพัฒนาเรื่องการใช้พระวาจาของพระเจ้า แล้วก็กระบวนการกลุ่ม busing group กลุ่มเล็กๆ กลุ่มย่อยเนี่ยผู้ใหญ่เขามีประสบการณ์ ในศาสนาเขาอยากจะแบ่งปัน เพราะฉะนั้นระบบพี่เลี้ยงเนี่ย ระบบพี่เลี้ยงหรือจะเป็นผู้ เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์เนี่ยถ้าหากว่ามีความรู้ไม่จำเป็นต้องมาเรียนที่ ศูนย์อบรมคริสตธรรมหรือ CC ทั้งที่วัดสามารถหรืออัครสังฆมณฑลแต่ละสังฆมณฑลประสานงานกัน ในพ่อดูแลสนใจเรื่องคณะกรรมการคำสอนระดับชาติพยายามจะส่งเสริมเรื่องนี้ให้เห็นความสำคัญของการสอนคำสอนผู้ใหญ่ แล้วก็จัดรวมกันในระดับแขวงเขต หรือว่าในระดับชาติเพื่อ ให้เห็นความสำคัญ เขาหิวกระหายด้านชีวิตจิตเราต้องมีกระบวนการที่ผู้ใหญ่ให้การต้อนรับแบ่งปัน พร้อมที่จะต้อนรับนะครับ จะทำให้คืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเวลาที่มีคนรับศีลล้างบาปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากในวิถีชีวิตของพระอาณาจักรคาทอลิกของเรานะครับ
สำหรับผู้ที่เรียนจบ 3 ปีเนี่ยก็จะได้รับความรู้ต่างๆนะคะในหมวดเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะคะแล้วก็เรื่องความเชื่อ ด้านพิธีกรรม แล้วก็ศีลศักดิ์สิทธิ์นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีด้านจริยธรรมพระบัญญัติแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการภาวนา สิ่งเหล่านี้ก็จะหล่อหลอมให้กับผู้มาเรียนรู้นะคะในศูนย์อบรมคริสตธรรมแห่งนี้เนี่ย ในเวลาที่เขาเรียน3ชั้นปีเนี่ยก็จะมีความรู้เพียงพอที่จะสามารถเนี่ยนำไปต่อยอดนะคะนำไปใช้ในการสอนคริสตศาสนธรรมหรือว่าคำสอนนะคะหรือว่าวิชาคริสตศาสนา ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในอนาคตได้อย่างมีความมั่นใจค่ะแล้วก็ การสอนคำสอนเขาก็จะมีความสุขด้วยค่ะ
ค่ะในฐานะที่ซิสเตอร์เป็นคริสตชนคนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นผู้ติดตามพระค่ะซิสเตอร์ก็สนใจในด้านงานอภิบาลค่ะการสอนคำสอนบรรดาเด็กๆและเยาวชนค่ะแล้วก็สนใจในการเรียนรู้จาก พระวาจาของพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์มากขึ้นนะเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของซิสเตอร์เองนะคะในด้านความเชื่อแล้วก็ ความรักต่อพระเจ้าค่ะแล้วก็นำไปมอบให้กับบุคคลอื่นที่ซิสเตอร์พบเจอค่ะซิสเตอร์ก็จะนำความรู้ที่ได้รับนี้นะคะไปต่อยอดให้กับบรรดาเด็กๆและเยาวชนหรือว่าคริสตชนที่ซิสเตอร์ทำงานในสังฆมณฑลหรือในเขตวัดที่ซิสเตอร์ทำงานด้วยซิสเตอร์จะสอนคำสอนพวกเขานะคะแล้วก็นำพระวาจาที่ตัวเองได้รับหรือว่าพระคัมภีร์เนี่ยค่ะไปให้พวกเขาได้เรียนรู้จาก พระเจ้าเพิ่มขึ้นค่ะ
เราก็รู้สึกว่าการที่เรามาเรียนที่นี่เพื่อเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับด้านการคำสอน ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราสอนคำสอนเนี่ยเราจะ คิดว่าตัวเองเก่ง จริงๆไม่ใช่นะครับ การที่เรามาเรียนที่ศูนย์อบรมคริสตธรรมระดับชาติแห่งนี้ ทำให้เราค้นพบว่าสิ่งที่เราเรียนมานั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของการอภิบาลในด้านคำสอนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้รับจากการที่เรียนศูนย์อบรมแห่งนี้นะครับ นอกจากบรรยากาศเพื่อนมิตรเพื่อนฝูงนะครับ ที่นี่เราก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ จากบรรดาคุณพ่อซิสเตอร์เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ หลังจากที่ผมเรียนจบศูนย์อบรมคริสตธรรมระดับชาติแห่งนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะนำใช้ความรู้เกี่ยวกับด้านการสอนคำสอน ที่ชัดเจน มากขึ้นในโรงเรียนเทพมิตรศึกษานะครับ ที่ผมมาเป็นครูที่นั่น นอกจากเป็นครูคำสอนแล้วเนี่ยก็จะเอามา เป็นบุคคลตัวอย่างในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้กับเพื่อนร่วมงาน รวมถึงบรรดานักเรียนด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นแบบอย่างชีวิตขององค์พระเจ้า ผ่านทางตัวของกระผมเองด้วย
ใครที่ต้องการจะเป็นครูคำสอนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ต้องเป็นคริสตชนคาทอลิกรับศีลกำลังแล้วนะครับอาจจะเรียนจบม.6 หรืออายุ 18 นะครับเป็นนักบวชเราก็ยินดีที่สำคัญก็คือว่าเราส่งคนไปเรียนต่างประเทศเหมือนอย่างในสมัยก่อนเนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าเมื่อเรามีหลักสูตรที่แสงธรรมแล้วเนี่ยนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบช่วงนี้พ่อก็รู้สึกว่าท้าทายมากที่เยาวชนเนี่ยเขาต้องการ ความจริงสัจธรรมในศาสนายิ่งพ่อได้ยินข่าวเรื่องเยาวชนท้อใจนะครับทำผิดพลาดไปพระเยซูเป็นผู้ที่มีเมตตาเพราะฉะนั้นขอบรรดาต้นสังกัดบรรดาคุณพ่อเจ้าอาวาสบรรดาผู้บริหารโรงเรียนหรือว่าเป็นต้นเยาวชนที่สนใจนี่นะครับก็ไปปรึกษากับคุณพ่อหรือนักบวชที่วัดได้ ส่งมาเรียนเพราะว่า ประโยชน์ล้ำค่าคือการรู้จักพระเยซู เมื่อรู้จักพระเยซูรู้จักรู้ใจพระเยซูแล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรามีสันติสุขและเป็นผู้ประกาศข่าวดีคือทำให้คนในครอบครัว มีสันติสุขทำให้เพื่อนๆมีสันติสุขคือรู้จักแพร่ธรรมรู้จักประกาศข่าวดีทำให้คนอยู่ใกล้เรามีสันติสุขในชีวิตมากขึ้นครับ